กสิณก็เหมือนกันทั้งสัญญาสัญญาสิบสัญญาที่จำในซากศพต่างๆตัวสัญญาเจตสิกอันนั้นเนี่ย ทั้งที่สัญญานี้ก็เป็นกุศล แต่กุศลสัญญาเหล่านี้ก็ประชุมลงอริยสัจได้อย่างลงอริยสัจ กสิณในที่นี้หมายถึงฌานที่ได้จากปฐวีกสิณ ไม่ใช่ตัวกสิณซึ่งกสิณจริงๆเป็นบัญญัติ แต่หมายถึงฌานที่ได้จากการเจริญกสิณ พิจารณาฌานที่ได้จากการเจริญกสิณพิจารณาฌานอันนั้นประชุมลงสู่อริยสัจ กสิณ10คูณอริยสัจเข้าไปก็ได้ทั้งเยอะละ อาการ32ก็เหมือนกันนะสงเคราะห์ผมลงอริยสัจ เกสาเกสาสมุทัยเกสานิโรธเกสานิโรธคามินีปฏิปทา ก็สามารถสงเคราะห์ลงอริยสัจได้ อายตนะ12ก็ตาเป็นต้นก็ประชุมลงอริยสัจได้ ที่จริงมีการแทงตลอดอริยสัจเนี่ยมีในเยอะจริงๆเลยนะเอาให้ดีสักในเนาะ เอาไปวิจัยให้มันรู้แจ้งแทงตลอดลึกซึ้งสักในหนึ่ง อย่าลืมว่าประตูอมตะที่พระองค์ทรงแสดงไว้นี่มากจริงๆ แต่ละคำแต่ละคำเหล่านี้สามารถแทงตลอดมรรคผลได้หมดเลย ถ้าหากว่าผู้ที่มีบุญวาสนาเรียกว่าพอได้ใน ถ้ายังลงสู่นิพพานเนี่ยมากจริงๆเหมือนกับท่าที่ยังลงสู่ทะเล ทะเลนี่ลงได้หลายประเทศ การที่จะแทงตลอดมรรคผลก็เหมือนกัน ในธรรมะบทใดบทหนึ่งหมวดใดหมวดหนึ่งถ้าหากว่าบุคคลรู้เห็นอย่างแจ่มแจ้งแทงตลอดด้วยดี ด้วยข้อปฏิบัติดีข้อปฏิบัติชอบ ก็สามารถที่จะแทงตลอดมรรคผลได้ เขาจะแทงตลอดมรรคผลได้ก็ควรศึกษาพุทธคุณบทว่า สัมมาสัมพุทโธให้เข้าใจ เพราะว่าในธรรมะแต่ละอย่างเหล่านี้เนี่ย เช่นจักขุควรรู้ยิ่ง ตัวจักขุนี้เป็นทั้งอภินญยธรรม เป็นทั้งปริญญยธรรมเป็นธรรมะที่ควรรอบรู้ เป็นปหาตปธรรมเป็นธรรมะที่ควรละ เป็นสัจฉิกาตปธรรมเป็นธรรมะที่ควรทำให้แจ้ง แล้วก็เจริญกุศลเพื่อรอบรู้ในจักขุทั้งหมด จักขุนี้เป็นธรรมะที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้ถ้าเข้าใจสักอย่างเดียว ธรรมะหมวดอื่นๆก็ พอได้ในอ่ะนะ ในก็ไปสอบทานไปเทียบเคียงเอา กุศลธรรมอย่างอื่นต่อไปอีกนะ อย่างจักขุธาตุหรือว่าจักขุนทรี ที่เรียกว่าจักขุนทรีเพราะว่าเขาเป็นใหญ่แห่งการเกิดขึ้นของจักขุทวารวิถีจิตทั้งหมด จักขุทวารวิถีจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีจักขุประสาทรูป พวกนี้ก็สามารถประชุมลงอริยสัจได้หมดเลย หรือว่าการมาพบ ภพสามมีการมาพบเป็นต้น ก็ประชุมลงอริยสัจอีก หรือว่าสัญญาภพ สัญญาภพก็หมายถึง กามาวจรรูปาวจรที่เว้นอสัญญสัตตา อสัญญสัตตาเป็นอสัญญาภพ แต่ว่าสรุปแล้วในภพทั้งหลายเหล่านั้นก็ประชุมอริยสัจลงไปในทุกภพ หรือว่าเอกโวการภพจตุโวการภพปัญจโวการภพ ก็สามารถที่จะประชุมลงอริยสัจได้อีก หรือว่าฌานปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน ฌานแต่ละฌานก็ประชุมลงอริยสัจได้ ปฐมฌาน ปฐมฌานสมุทัย ปฐมฌานนิโรธ ปฐมฌานนิโรธคามินีปฏิปทา หรือเอาเมตตาก็ได้เมตตาสมุทัย เมตตานิโรธเมตตานิโรธคามินีปฏิปทา สงเคราะห์อัปปมัญญาแต่ละอย่างลงอริยสัจ ปฏิจจสมุปบาทนับตั้งแต่อวิชชา สังขารวิญญาณนามรูปเนี่ยนะอวิชชาก็ประชุมลงอวิชชา อวิชชาสมุทัยอวิชชานิโรธ อวิชชานิโรธคามินีปฏิปทา อันนี้ก็ประชุมลงอริยสัจได้อีก หรือข้อสุดท้ายเลยก็คือชรามรณะ ท่านก็เลยยกตัวอย่างว่า ชรามรณะสมุทัย ชรามรณะนิโรธ ชรามรณะนิโรธคามินีปฏิปทา คำว่าชราและมรณะนั้น หมายถึงวิบากและกรรมชรูป ที่ชรามรณะเป็นชื่อของวิบากและกรรมชรูป ตัวชรามรณะหรือวิบากกรรมชรูปนั้น มีชาติเป็นสมุทัย ความไม่เป็นไปแห่งชรามรณะและชาติทั้งสองเป็นนิโรธสัจจะ ปฏิปทาที่เป็นเหตุรู้นิโรธ หรือนิพพานนั่นแหละเป็นมรรคสัจ รู้ความแก่นี่ก็ขอรู้ให้จริงนะ แต่รู้ความแก่จริงนี่ก็พ้นทุกข์ได้เหมือนกัน ฟันก็รู้ให้จริงๆเถอะก็พ้นทุกข์ได้ รู้ผมรู้ขนรู้เล็บรู้ฟันรู้หนังรู้เนื้อ รู้กระดูกเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละอย่างถ้ารู้จริงก็ประชุมอริยสัจลงในทุกๆอย่างนั่นแหละ ถ้าประชุมลงอริยสัจในทุกๆอย่างได้ ก็รู้จักหนทางที่พระองค์ได้ทรงแสดงแล้วล่ะ แต่ถ้าแต่ละอย่างประชุมลงอริยสัจไม่ได้ ก็แสดงว่าเรายังไม่เห็นหนทางแห่งคำสอนเลย ว่าคำสอนสอนเพื่ออะไร จบที่ไหนจบอย่างไรเป็นต้น ถ้าหากว่าเรามีความรู้ความเข้าใจสามารถที่ประชุม สภาวะธรรมเหล่านั้นๆแต่ละบทลงอริยสัจได้ เมื่อนั้นแหละเราจะซาบซึ้งในคำว่า สัมมาสัมพุทโธ ธรรมะเหล่านี้ พระองค์ทรงรู้แจ้งเห็นจริงด้วยพระองค์เองโดยถูกต้อง ไม่ผิดเพี้ยนไม่ผิดพลาดแม้แต่ปลายเส้นผมแม้แต่ปลายเข็ม อันนี้เป็นบทว่าสัมมาสัมพุทโธ มี26หัวข้อใหญ่ๆ26หัวข้อใหญ่ๆเหล่านี้ก็ประชุมลงอริยสัจ ว่างๆก็นั่งตรึก ต้องรอให้ว่างก่อนนั่งตรึกหรือว่าหาเวลาจนว่างเพื่อนั่งตรึก พระองค์แสดงว่าพึงสละสุขพอประมาณใช่ไหมเพราะเห็นสุขอันไพบูลย์ พระองค์เล่าว่าพระองค์นี้อดีตชาติเสียสละความสุขเล็กน้อยบางส่วน ถอนหญ้ารอบบริเวณพระเจดีย์เอาทรายมาเกลี่ยเอาน้ำมาประพรม สละผ้าที่มานั่นแหละมาผูกเป็นธงยกบูชาพระเจดีย์ พระองค์สละสุขแต่พอประมาณ ตอนหลังวิบากแห่งสุขเหล่านั้นเนี่ยใหญ่โตเหลือเกิน การศึกษาพระธรรมคำสอนก็ต้องลักษณะเดียวกันนั่นแหละ เราก็ต้องกล้าสละสุขที่พอประมาณเพื่อสุขอันไพบูลย์คือโลกุตระสุข ถ้าหากว่าเรายอมเสียสละความสุขบางส่วนได้ สละความเพลิดเพลินบางอย่างออกไป ให้มีจิตใจมุ่งมั่นอยู่กับคำสอน เชื่อว่าธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ถ้าหากว่าเรามีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมคำสอนอย่างดีแล้ว พระธรรมคำสอนจะตามปกปักรักษา ส่วนใหญ่เราอยากให้พระธรรมรักษาร่างกายนะ อย่าได้บุบสลายเลย แต่ว่าใจเป็นอกุศลไม่เป็นไร ทีนี้เมื่อไหร่นะเราจะนึกว่าขอให้พระธรรมคุ้มครองใจอย่าให้เป็นบาปเป็นอกุศลเลย ก็น่าจะใกล้ความจริงเหมือนกันนะ รังเกียจบาปรังเกียจอกุศลเพราะว่า บาปอกุศลเหล่านั้นเป็นเหตุแห่งวัฏทุกข์ เป็นเหตุแห่งกองทุกข์ที่จะมีต่อไปในอนาคต ทำยังไงนะพระธรรมคำสอนเหล่านั้นจึงจะมาปกปักรักษาคุ้มครองจิต ไม่ให้จิตนี้เป็นไปกับบาปเป็นไปกับอกุศลเป็นไปกับสิ่งที่มีโทษ ไม่ได้เป็นประโยชน์ทั้งภพนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ทั้งภพหน้าไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งภพทั้งสองเลยในภพไหนๆบาปอกุศลก็ไม่ได้ช่วยเกื้อกูลให้ได้รับความสุขอะไรหรอก แต่ความสนุกมันก็เกิดขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว แต่ความสุขเหล่านั้นพระองค์บอกว่ามีโทษเหมือนกับการ เลียน้ำผึ้งที่อาบกับปลายมีดโกนมันก็หวานเหมือนกัน แต่ว่าความหวานอันนั้นเนี่ยลิ้นเนี่ยบาดเข้าไปลึกแล้วนะ เลียทีหนึ่งชิวหาปสาทะก็ได้แตะรสน้ำผึ้งหน่อย แต่กายปสาทะบาดลึกเข้าไปแล้ว หลายคนก็เป็นลักษณะนั้นแหละไม่เห็นโทษของกาม เมื่อไม่เห็นโทษของกามก็เสาะแสวงหา ถ้าเขาไม่จากกามกามก็ต้องจากเขา โลกนี้ก็มีอยู่เท่านั้นแต่จากเนี่ยแน่ ทีแรกเลยนะเบนก็ไม่ได้ตัวโตเท่านี้ใช่ไหมปีก่อนนั้นตัวเล็กกว่านี้ตั้งเยอะนี่ นั่นก็จากความเป็นเด็กไปแล้ว เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวก็ต้องจากวัยอันนี้ไปเป็นคนหนุ่ม มันก็ต้องจากไปเรื่อยๆ คนเขาสำคัญว่านั่นบุตรของเรานั่นทรัพย์ของเรา ตนของตนก็ยังไม่มีเลยเนาะ บุตรและทรัพย์จะมีแต่ที่ไหน ถ้าอย่างเราไล่ดูนะในร่างกายในอัตภาพเราเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เส้นผมเนี่ยถ้ายิ่งพระภิกษุแล้วเอาเส้นผมเป็นประมาณ อ้าวเดี๋ยวโกนทิ้งอีกแล้วเดี๋ยวโกนทิ้งอีกแล้ว ผิวหนังก็ลอกออกมาเรื่อยๆร่างกายข้างในมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อาหารใหม่เข้าไปอาหารเก่าไหลถ่ายไปก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ตนของตนก็ยังไม่มีเลยแล้วบุตรและทรัพย์จะมีแต่ที่ไหน ก็บอกว่าเหลือใจไงใจอ่ะ ใจนี่เอาเป็นประมาณได้ที่ไหนอ่ะ ลืมตาใจที่เกิดขึ้นจากทวารตาก็เกิด พอรับทางหูใจทางทวารหูก็เกิดใจที่เกิดทวารตาหมดไปแล้ว ก็เปลี่ยนเสียงคำหนึ่งก็เปลี่ยนวิถีไปแล้ววิถีหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งรับพันล้านเสียงอ่ะตั้งแต่เช้ามาจรดเย็นแล้วเปลี่ยนไปกี่ความคิดแล้วล่ะ คนที่สำคัญว่ารูปร่างกายเที่ยงยังจะพอเป็นจริงได้บ้าง เพราะบางคนอยู่50 ปี100 กว่าปีก็ยังพอมีได้ แต่ถ้าบอกว่าใจเที่ยงเนี่ยแต่ก็เต็มทีเลย ใจมันก็เหมือนกับเสียงนั่นแหละ มันได้ปัจจัยมันก็เกิดไม่มีปัจจัยมันก็ ไม่มีธรรมะทั้งหลายมีปัสสะเป็นที่ห้ามไม่ได้เกิด จากตาไม่ได้เกิดจากสี ไม่ได้เกิดในระหว่างตาและสี แต่อาศัยตากับสีธรรมะมีภาษะจึงเกิดขึ้น ธรรมะมีภาษะเวทนาสัญญาเจตนา จิตก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัย แม้แต่ความคิดทุกๆทวาร ถ้ายังอาตมายังไม่พูดเนี่ยให้เราคิดรอเสียงนั้นเลยได้ไหม ให้โสตวิญญาณเนี่ยเกิดขึ้นรับเสียงเลยไม่ได้ คือรับเสียงอาตมาพูดนะแต่ไปรับเสียงจิ้งหรีดเสียงอย่างอื่นรับได้ แต่ไม่สามารถเขาไม่ได้เกิดรอเลย เขาได้ปัจจัยความคิดนั้นก็เกิด ยกตัวอย่างว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าเรามีความโกรธไหมขณะนี้ไม่มีนะ แต่ถ้าได้ปัจจัยความโกรธเกิดไหมเกิด แต่ว่าขณะนี้ไม่เกิดเพราะไม่มีปัจจัย ความโกรธก็เกิดร่วมกับจิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน ความโลภก็เกิดร่วมกับจิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน ความคิดไม่ได้เกิดรอถ้าได้ปัจจัยเขาก็เกิด จิตที่เกิดขึ้นแต่ละทวารเราก็มาวิจัยต่อไปว่า จิตไหนเป็นกุศลอกุศลและ วิบากอันไหนเป็นกิริยาในทวารตาก็แยกออกมา จิตไหนเป็นกุศลอกุศลวิบากกิริยาในทวารหู จิตไหนที่เป็นกุศลอกุศลและวิบากในเกิดในทวารจมูก จิตไหนที่เป็นกุศลอกุศลวิบาก กิริยาที่เกิดในทวารลิ้น จิตไหนที่เป็นกุศลอกุศล วิบากกิริยาที่เกิดในทวารกาย จิตไหนเป็นกุศลอกุศลวิบากและกิริยาที่เกิดในทวารใจ ถ้าทวารตาปัญจทวาราวัชนะที่รำพึงถึงอารมณ์ ปัญจทวาราวัชนะที่รำพึงครั้งแรกหาอารมณ์นั้นเป็นจิตชาติกิริยา ใครที่รำพึงถึงอารมณ์ทางตาเป็นจิตชาติกิริยา กล่าวไม่ได้ว่าเป็นกุศลอกุศล และไม่ได้เกิดจากวิบากแห่งกรรมใดๆสักอย่าง แต่พอเห็นจิตในขณะเห็นเป็นชาติวิบาก สีเป็นตัวกำหนดว่ากุศลหรืออกุศลวิบาก ถ้าสีที่ไม่ดี ที่เห็นอกุศลวิบากแน่จิตเห็นอันนั้น ถ้าหากว่าสีที่ดีก็เป็นกุศลวิบากสัมปติชนะสันติรณะ ถ้าจักขุวิญญาณเป็นกุศลวิบากสัมปติชนะสันติรณะก็เป็นกุศลวิบากไปด้วยถ้าเป็นอกุศลวิบาก ถ้าจักขุวิญญาณเป็นอกุศลวิบาก สัมปติชนะสันติรณะก็เป็นอกุศลวิบากไปด้วย อกุศลวิบากส่วนใหญ่ต่อให้เกิดโทสะ ถ้ากุศลวิบากส่วนใหญ่ต่อให้เกิดโลภะ ชวนะก็เป็นทั้งกุศลบ้าง อกุศลซะส่วนใหญ่ กุศลเนี่ยจะหาได้ไหมหาได้ เมื่อปรารภเป็นไปกับทานศีลและภาวนา ถ้าของเราก็คือเมื่อเห็นแล้วปรารภเป็นไปกับคำสอนเมื่อไหร่ ขณะนั้นกุศลจิตจึงจะเกิด ถ้าเราหลงลืมนึกถึงคำสอนไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ยากนักที่กุศลจิตจะเกิด ถ้ากุศลจิตไม่เกิดแล้วก็เจริญกรุณาให้ได้เลย เขาบอกว่าฝุ่นในเล็บกับแผ่นดินใหญ่ พระองค์บอกว่าเลยว่า สัตว์ทั้งหลายที่ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก มากเท่ากับแผ่นดินใหญ่ ที่ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เหมือนกับฝุ่นในเล็บของพระองค์น้อยอย่างนั้น ถามว่าเรานี่สมควรจะเป็นฝุ่นหรือเป็นแผ่นดิน ปกติส่วนใหญ่ก็บอกเป็นแผ่นดินแน่นอน แต่ขอเป็นฝุ่นได้ไหมสมาทานที่จะเป็นฝุ่นได้นะ เพราะว่าบุคคลผู้ประกอบไปด้วยศรัทธาศีลสุตะ จาคะปัญญาก็ตั้งเป้าหมายได้แล้ว ขยันทำมาหากินอาบเหงื่อต่างน้ำสะสมประหยัด ใช้จ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายสามารถที่จะซื้อบ้านอยู่สักหลังได้ไหม ก็ต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะใช้สอยถูกหลัก ชีวิตของเราทั้งหลายก็ลักษณะกัน ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตถูกหลักดำเนินชีวิตถูกต้องอย่างไรก็ไปดี เพราะไปดีไปร้ายอะไรเป็นเครื่องนำไป ความคิดเรานั่นแหละจะพาไปดีหรือไปชั่ว ถ้าจิตเศร้าหมองทุคติหวังได้ ถ้าจิตผ่องใสสุคติหวังได้ ก็แล้วแต่ใจของเรานั่นแหละทำยังไงที่จะฟอกใจให้เป็นไปกับกุศลให้มากๆการฝึกใจให้เป็นไปกับกุศลมากๆเป็นเรื่องที่น่าศึกษามากสำหรับ พุทธศาสนิกชนก็คือการศึกษาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อมีความรู้ความเข้าใจในคุณของพระองค์ได้อย่างถ่องแท้แล้วก็ หมั่นตามระลึกนึกถึงพระคุณต่างๆที่มีอยู่ในพระองค์ แม้แต่สัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะนั่งตรึกถึงคุณอย่างนี้เนี่ย3 ชั่วโมงก็คงไม่จบมั้ง นั่งค่อยๆไล่เลยนะแต่ละอย่างแต่ละบท ประชุมอริยสัจลงไปทุกบท สงเคราะห์ว่าธรรมะนี้ควรรู้ยิ่ง ควรกำหนดรู้ควรละควรเจริญควรทำให้แจ้ง ประชุมลงในทุกๆบทเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าของเรา ทุกอย่างประชุมลงให้หมดเลยเนี่ย จะเห็นพุทธคุณซาบซึ้งในบทว่าสัมมาสัมพุทโธอย่างมาก หรือจะเจริญบทว่าอรหัง11ความหมาย ถ้านึกความหมายแต่ละความหมายเนี่ย มีความหมายกว้างแคบขนาดไหนก็ หาข้อมูลต่อไปเพื่อเอามาตรึก เอามาพิจารณาเอามาตามระลึกเป็นอนุสตินี้เป็นกรรมฐาน ในกรรมฐาน40ด้วยเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานด้วย คนที่เจริญกรรมฐานนี้มากๆก็จะมั่นคงในคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อมั่นคงในพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว คำสอนที่พระองค์สอนอย่างไร เราก็มีศรัทธาที่จะปฏิบัติตาม ถึงปฏิบัติตามไม่ได้ก็มีศรัทธา ก็เหมือนกับเราเห็นขุมทรัพย์ขุมหนึ่งซึ่งมันเป็นกองใหญ่โตเลย ถึงเราเอามาใช้ไม่ได้แต่ก็รู้สึกยินดีด้วยใช่ไหม พระธรรมคำสอนก็เหมือนกันพระธรรมถึงลึกซึ้ง ยังมองไม่เห็นยังไม่แทงตลอด แต่ก็มีศรัทธาในคำสอนนั้นๆได้ ศรัทธาที่มีในคำสอนของเราสิ่งนี้ก็เป็นทรัพย์ ถ้าขวนขวายที่จะฟังที่จะพิจารณา อันนี้ก็เป็นทรัพย์คือสุตะ ถ้าหากว่าทรัพย์เหล่านี้ก็เกื้อกูลให้เกิดหิริโอตปะ พันทรัพย์คือหิริโอตปะก็จะเกิดขึ้น อริยทรัพย์อย่างอื่นก็จะพอกพูนเกิดขึ้น อย่างมากมายมหาศาล ชีวิตของคนที่มากไปด้วยทรัพย์เหล่านี้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นคนขัดสนแล้ว คุณของพระพุทธเจ้าบทต่อไปคือบทว่าวิชาจรณะสัมปันโน ทรงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ วิชานั้นได้แก่วิชา8บางทีก็วิชา3ถ้านับวิชา3ก็คือ วิชาว่าด้วยปุเพนิวาสานุสติญาณ ทิพจักขุและอาสวัคยญาณ แต่ถ้าเพิ่มเข้ามาอีกก็เป็นวิชา8เฉพาะตรงนี้กล่าวถึงวิชา8เนี่ยคลุมกว้างขวางดี วิชา8นั้นวิชาแรกก็คือวิปัสสนาญาณ วิชาวิปัสสนาญาณนี้มีในพระผู้มีพระภาคเจ้า วิปัสสนาญาณทุกแง่ทุกมุมรู้อย่างละเอียดแตกฉาน พระอริยะอื่นๆจะพิจารณา วิปัสสนาบางแง่บางมุมเท่านั้น แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยพิจารณาโดยทุกส่วน ไม่มีเหลือแม้แต่นิดเดียวทุกแง่ทุกมุม คำว่าวิปัสสนาญาณก็คือญาณในวิปัสสนานั่นเอง หรือว่าญาณที่เป็นวิปัสสนานะคำว่าวิปัสสนาเนี่ยแปลว่าเห็นแจ้งคำว่าญาณนี่เป็นความรู้ ความรู้ที่เห็นแจ้งคือปัญญาที่พิจารณาเห็นสังขารคือนามรูป โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรค เป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบาก ซึ่งวิปัสสนาญาณก็มีต่างกันเป็นชั้นๆตามลำดับไป ส่วนใหญ่ที่พบนะวิปัสสนาญาณก็จะใช้ตั้งแต่สัมมาสนญาณอุทยัพพยญาณ ภังคญาณพยตูปฐานญาณอาทีนวญาณนิพพิทาญาณ สังขารุเปกขาญาณมุญจิตุกรรมยตาญาณ พวกญาณเหล่านี้จึงเรียกว่าวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณเหล่านั้น พระองค์นี่มีมากมายมหาศาล กว้างขวางลึกซึ้งประณีตพระองค์นี้พิจารณาทั้งหมดไม่มีอะไรที่พระองค์ไม่ได้พิจารณา ถ้าพระมหาสาวกก็พิจารณาเป็นบางส่วน แต่ว่าพระพุทธเจ้านี่พิจารณากว้างขวางมาก อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องวิปัสสนาญาณส่วน รายละเอียดในเรื่องวิปัสสนาญาณนั้น เราควรที่จะหาข้อมูลศึกษาให้กว้างขวางกันต่อไป ยกตัวอย่างนะคัมภีร์ที่กล่าวถึงเรื่องของวิปัสสนาญาณเช่นวิสุทธิมรรคเล่มสุดท้าย สุทธิมรรคมีประมาณ6เล่ม เล่มสุดท้ายเนี่ยกล่าวถึงเรื่องวิปัสสนาล้วนๆเลย ส่วนคัมภีร์อื่นๆก็เช่นปฏิสัมภิทามรรคก็อธิบายวิปัสสนาค่อนข้างละเอียดพอสมควร แต่ว่าอารมณ์ของวิปัสสนาเลยอย่างกว้างขวางก็ในคัมภีร์วิภังค์ เช่นขันธวิภังค์อายตนะวิภังค์ ธาตุวิภังค์สัจจะวิภังค์คัมภีร์เหล่านั้นก็ ชี้แจงจำแนกรายละเอียดของวิปัสสนา ต่อไปอีกนะว่าวิชาที่สองที่พระองค์มีอยู่ ก็คือมโนมยิทธิ มโนมยิทธินั้นก็คือ ฤทธิ์ที่สำเร็จด้วยใจหรือว่าฤทธิ์ทางใจ หรือการเนรมิตร่างกายอื่นนอกจากกาย อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเนรมิตพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งขึ้นมา หรือพระองค์เนรมิตพระพุทธเจ้าสามองค์ขึ้นมา สมมติว่าพระพุทธเจ้าองค์จริงเนี่ย พระองค์ทรงประทับนั่งพระพุทธเนรมิตบางองค์จะยืน บางองค์จะนอนบางองค์จะเดิน ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าองค์จริงเนี่ยทรงนอน พระพุทธเนรมิตก็จะอยู่ในอิริยาบถสามที่เหลือ ก็จะลักษณะนี้นี่แหละนั้นเขาเรียกว่ามโนมยิทธิ ที่ทำเหมือนกับงูลอกคราบก็คล้ายๆกับของจริงเกือบทุกอย่างอันนี้เรียกว่ามโนมยิทธิ ถ้าเป็นสาวกองค์ที่เลิศนี้ก็คือพระจุลบันทก สามารถเนรมิตพระจุลบันทกขึ้นเป็นพันองค์ ขึ้นองค์หนึ่งเย็บองค์หนึ่งย้อมองค์หนึ่งทำกิจต่างๆองค์หนึ่งเดินจงกรมองค์หนึ่งนั่งขัดสมาธิ ที่จริงท่านอยู่องค์เดียวท่านเนรมิตพระขึ้นมาเป็นพันในวัด พระจุลบันทกนี้เป็นเอตทัคคะ แต่ว่าพระพุทธเจ้านี้สามารถทำได้เหนือกว่าพระจุลบันทกอีก ส่วนวิชาที่สามก็คือ อิทธิวิธาหรืออิทธิวิธิ ก็คือการแสดงฤทธิ์ได้โดยประการต่างๆเช่นว่าเหาะได้เดินทะลุช่องภูเขา ทะลุฝาทะลุกำแพงได้ มุดลงไปในดินเหมือนกับมุดไปในน้ำก็ได้ เดินบนอากาศเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้อย่างนี้เรียกว่าแสดงฤทธิ์ เช่นพระองค์เนี่ยทำให้ อากาศเนี่ยมันมืดไปหมดเลยก็ได้ทำให้สว่างไปหมดเลยก็ได้ทำให้แผ่นดินไหวก็ได้ พระองค์ทำได้ทุกอย่างแสดงฤทธิ์อย่างอื่นเช่น ทำให้ท่อไฟ ออกจากตาข้างซ้ายท่อน้ำออกจากตาข้างขวาท่อไฟออกจากหูซ้ายท่อน้ำออกจากหูขวา ซึ่งมันสลับแม้กระทั่งโดยทุกขุมขนน่ะ มีท่อน้ำท่อไฟไหลออกมา เดินจงกรมด้วยยืนด้วยนั่งด้วยนอนด้วย แล้วก็แสดงธรรมด้วยอย่างเงี้ยพระองค์สามารถทำได้วิจิตรพิสดาร ถ้าพระองค์แสดงแล้วแสดงธรรมไปด้วยนะสัตว์บรรลุมากมายมหาศาล ถ้าใครที่ศึกษาในเรื่องของยมกปาฏิหาริย์ที่พระองค์ทรงแสดง ยมกปาฏิหาริย์นี้บางทีพระองค์ก็ทรงแสดงให้พญาติดูก็มี ตอนก่อนที่จะแสดงพระเวสสันดรชาดก ก่อนที่จะขึ้นไปแสดงพระอภิธรรมปิฎก พระองค์ก็แสดงฤทธิ์พวกยมกปาฏิหาริย์ยมกะปาฏิหาริย์ วิชาต่อไปก็คือทิพโสตหูทิพย์ ฟังเสียงพระองค์นี่หูดีรับฟังเสียงแม้แต่มาจากพรหมโลกก็ได้ บอกว่าพรหมโลกเนี่ย สมมติว่าหินเนี่ยเท่าๆศาลาหลังเราเนี่ย ความไกลของพรหมโลกก็คือ หินนั้นถ้าตกลงมาในโลกก็ใช้เวลาประมาณ4 เดือนตกมาถึง จากพรหมโลกกับมนุษย์นี่ห่างกันขนาดนั้น แต่ว่าบางท่านก็ทำไมไปไม่ถึงอ่ะไปไม่เห็นอ่ะ มันจะไปเห็นได้ยังไงขนาดเทวดา ปีศาจคลุกฝุ่นอยู่ตามโคนไม้ก็ยังมองไม่เห็นเนี่ยนะ แล้วพรหมโลกไปมองเห็นได้ยังไง เทวดามาเดินปาดหน้าเรายังมองไม่เห็นเลย เราเนี่ยมีตาก็เป็นตาที่มองเห็น บางอย่างที่มันหยาบๆได้เท่านั้นเองของทิพย์ก็มองไม่เห็น แต่พระองค์นี้มีหูทิพย์สามารถที่จะรับเสียงไกลมาจากมากมาย เราคิดดูนะถ้าเรามีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ทั้งๆที่ไม่มีสายไม่มีอะไรแต่สามารถโทรไปอเมริกาได้ใช่ไหม คนสมัยนี้ไม่ได้มีบุญมากมายแต่ก็สามารถรับฟังได้ขนาดนั้นนะ อย่างทีวีบางเครื่องนะสามารถรับดูภาพเกือบทั่วโลก ต่อไปนะเจโตปริยญาณเจโตปริยญาณก็คือวิชาที่กำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ กำหนดใจคนอื่นเช่นใจเขามีราคะก็รู้ชัดว่าใจของเขามีราคะใจมีราคะก็คือจิตที่เป็นโลภะทั้ง8นั่นแหละ สามารถรู้ได้แล้วจิตของเขาเนี่ยเป็นไปกับโลภะอย่างใดอย่างหนึ่งในโลภะ8หรือว่าจิตปราศจากโลภะจิตปราศจากราคะ คือจิตที่ปราศจากราคะนั้นเป็นกุศลเป็นมหากุศล และถ้าเป็นมหากุศลเนี่ยเป็นไปกับทานเป็นไปกับศีลหรือเป็นไปกับภาวนา อันนี้ก็สามารถที่จะหยั่งถึงจิตเหล่านั้นของเขาอีก ถ้าจิตเป็นไปกับโทสะโทสะมีสองดวง เป็นอสังขาริกหรือสสังขาริกสภาพจิตเขาเป็นอย่างไรก็หยั่งถึงหมด หรือจิตปราศจากโทสะจิตที่เป็นไปกับเมตตาจิตที่เป็นไปกับกรุณาเขาก็หยั่งถึงอีก หรือจิตมีโมหะจิตที่เป็นไปอกุศลทั้งหมดชื่อว่าเป็นจิตที่เป็นไปกับโมหะ หรือว่าจิตที่ปราศจากโมหะ เช่นพวกวิบากจิตกิริยาจิตมหากุศลจิตก็หยั่งถึงหมด ปัญญาหรือวิชาที่หยั่งถึงจิตทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเจโตปริยญาณ ญาณที่กำหนดรู้ใจของผู้อื่นได้ สภาพจิตเขาเป็นลักษณะไหนก็หยั่งถึงทั้งหมดนี่ก็เป็นชื่อของพวกอภิญญาทั้งนั้นเลย ต่อไปก็ปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้สามารถที่ระลึกชาติก่อนได้เป็นอเนก ตลอด1ชาติ2ชาติ3ชาติถอยหลังไป4ชาติ5ชาติ10ชาติร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนชาติตลอดสังวัตกับวิวัตกับหรือหลายๆสังวัตวิวัตกับ ถ้าพระพุทธเจ้านะระลึกได้เป็นอสงไขยและไม่ใช่เฉพาะอสงไขยเดียวเท่านั้นหลายๆอสงไขยพระองค์เนี่ยระลึกได้มากมายมหาศาล การระลึกชาตินี่เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนกับเราเดินทางจากบ้านมาถึงเนี่ย เราระลึกได้ไหมว่าเรามาจากบ้านเนี่ยเดินทางมายังไง แวะคุยกับใครบ้างพอระลึกได้ไหม ระลึกชาติได้ก็ลักษณะนั้นนะคนที่มีอภิญญาเนี่ยสามารถระลึกได้อย่างมากมายมหาศาล แต่ก็ต้องมีอภิญญานั่นแหละเป็นเครื่องมือให้ระลึกว่าในชาตินั้นมีรูปร่างแบบนั้นมีผิวพรรณแบบนั้นมีหน้าตามีชื่อมีแซ่อย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยระลึกได้หมดเลย ตายจากชาตินั้นไปเกิดในชาตินั้นในชาตินั้นมีชื่อมีผิวพรรณมีหน้าตามีรูปร่าง มีอายุเท่าไหร่ตายจากชาตินั้นแล้วไปอีกไงยังไงก็ระลึกได้ทั้งหมดพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ อย่างนี้เขาเรียกว่าปุเพนิวาสานสติญาณญาณที่สามารถระลึกชาติได้ วิชาเหล่านี้พระองค์เนี่ยทรงระลึกชาติได้ทั้งหมด แล้วพระองค์ไม่ได้ระลึกชาติเฉพาะของพระองค์อย่างเดียวนะชาติของคนอื่นๆเนี่ยพระองค์ก็ทรงระลึกมาทั้งหมด เพราะความที่พระองค์ทรงระลึกชาติได้นั่นแหละ พระองค์จึงทรงแสดงพระสูตรบางสูตรนะมหาประธานสูตร แสดงถึงประวัติของพระพุทธเจ้าพระองค์ต่างๆ เช่นพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีพระพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภูกกุสันทะโกนาคมนะ หรือพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ